พาทีพาทีไม่เอาแล้วพอแล้วอิ่มเลยพาทีตื่นเถอะตื่นนี่พี่เองนะพี่พี่บูนพี่บูนพี่บูนกลับมาแล้วเหรอแล้วพี่บูนกลับมาจากเมื่อไหร่อะแล้วเมื่อคืนนี้พี่ชงเขาลังแกอะไรพี่หรือเปล่า พี่บูนพี่บูนบอกผมมา่างนี้นะนี่ทีใจเย็นๆสิพี่ใจผมใจเย็นนะฮะพี่เมื่อคืนนี้พี่หายไปทั้งคืนเลยนะครับพักที่ไหนผมก็ไม่รู้อ่ะแม่ก็โทรมาทั้งคืนเลยผมอาจจะเป็นบ้าอยู่แล้วพี่บูนนะพี่บูนนี่ดูสิพูดเสียงดังเพื่อนตื่นหมดแล้วเห็นไหมช่างมันอ่ะใครจะตื่นช่างมันแต่ตอนนี้พี่ต้องบอกผมก่อนว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะนี่พูดดีๆนะพาที พี่บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีสิผมไม่เชื่อเสือ,องพี่ชคนี่นะจะไม่ทำอะไรพี่บูเนะี่ยหยุดพูดอย่างนี้นะแล้วฟังพี่ให้ดีๆพี่บอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าคุณชองเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่มีเกียรติแล้วเขาก็เชื่อในเกียรติของพี่เชื่อทั้งๆท,ท,ที่น้องแท้ๆของตัวเองไม่เคยเชื่อเลยด้วยซ้ำไป พี่บูนครับผมผมขอโทษครับที่รู้ไหมว่า,าทีคิดอย่างนี้มันดูถูกพี่เกินไปนะทำไมทีไม่เชื่อใจพี่ทำไมถึงไม่ไว้ใจพี่ คนเราถ้าน,น้องชายขอยงตัวเองยังไม่เชื่อใจเนี่ยแล้วพี่จะให้ใครที่ไหนมาเชื่อใจละ่ะผมคอผมยูมจะพูดยังไงครับผมเชื่อใจพี่ครับแต่ว่าผมเป็นห่วงพี่เป็นห่วงมาก มากไปหน่อยครับผมขอโทษนะครับพีว่าีเปนหวพี่แต่พี่ขอยืนยันนะว่าคุณโชว์เขาเป็นสุภาพบุรุษ เราไม่เคยมีอะไรกันเลยทีจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจคุณชงเขาเป็นคนดีกว่าที่เราคิดเยอะถ้าเขาไม่ใช่คนดีอย่างเนี้พี่เองก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่บุญ พี่เ่งแน่ใจเมื่อคืนนี้เองว่าพี่ชอบเขาพี่ชอบเขามากกว่าคนอื่นที่พี่เคยเจอพี่ปูนแต่ที่ไม่ต้องห่วงหรอก มันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าน,นี้แนะะ่เพราะเขาคิดว่าพี่มีครอบครัวแล้วผมผมเสียใจครับไม่เป็นไรลรอกจ้ะการที่พีป เจอคุณชงเนะี่ยทำให้พี่เชื่อในเรื่องของพลมนิคิดบางทีอะไรจอะอะไรมาอาจจะจบแค่นี้ก็ได้แล้วพี่จะไม่บอกเขาเหรอครับพี่พี่บอกเขาไม่ได้วันนี้ถ้าเขารักพี่จริง ต้องกลับไปหาพี่ที่เมืองไทยพี่พี่คิดดีแล้วเหรอครับพี่ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นพี่ไม่ได้เป็นฝ่ายคิด หรือตัดสินใจอะไรที่เป็นฝ่ายรอรอการตัดสินใจของเขารอให้เขากลับมาบางทีการรอคอยมันก็ทรมานใจเหมือนกันนะที่ ไปนะ,ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมม่ส่งที่แอร์พอร์ตครับไม่เป็นไรหรอกจ้ะมุนงชงก็งรอพี่อยู่ข้างล่างโชคดีนะครับพี่บูนยังไงยังไงอ่ะ ผมก็ยังรักพี่วูนเสมอครับ